การเดินชมนิทรรศการตู้ลายทองที่ตึกถาวรวัตถุ ลำดับแรกควรมาที่ห้องความรู้เบื้องต้น ที่บอกเล่าว่าตู้ลายทอง หรือตู้พระธรรม ก็คือตู้เก็บสมุดหรือหนังสือนั่นเอง เพียงแต่เมื่ออยู่ในวัดใช้เก็บคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกจึงเรียกต่างกันตามการใช้งาน ส่วนที่เรียกว่าตู้ลายทอง ก็มาจากลายรดน้ำปิดทองบนตู้นั่นเอง รูปทรงทั่วไปของตู้ลายทองหรือตู้พระธรรม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง สอบบน มีบานประตูสองบานปิดเข้าหากัน มีขาหรือฐานรองรับตู้ไว้ โดยแบ่งออกเป็น ตู้ขาหมู คือตู้ที่มีขาเป็นแท่งตรงลงมา ตู้ขาสิง หรือตู้เท้าสิง ขาจะเหมือนเท้าสิงที่มีเล็บกำลังเหยียบบนลูกแก้ว คล้ายสิงโตหินแบบจีน ตู้ขาคูหรือตู้เท้าคูคล้ายตู้ขาหมู เพียงแต่ส่วนล่างจะโค้งเข้าเล็กน้อย และตู้ฐานสิง คือส่วนฐานวางตู้ทั้งหมดเป็นฐานสิง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย